ในแอปของ Shanren Sport นะครับ ในเวอร์ชันของ iOS ตั้งแต่เวอร์ชัน สองจุดสองจุดหนึ่งสี่ หรือถ้าหากเป็น Android ก็ สองจุดหกจุดห้าจุดสาม นะครับ จะมีลูกเล่นตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับ เป็นลูกเล่นฟังก์ชันพิเศษ เรียกว่า Auto Track Download โดยปกติแล้วเวลาเราปั่นเสร็จนะครับ กลับมาเชื่อมต่อไมค์กับแอปเนี่ย เราจะต้องทำการดาวน์โหลดข้อมูลด้วยตัวเราเองนะครับ แต่ตอนนี้เราสามารถมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Auto Track Download เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการทำงานนะครับ เปิดฟังก์ชันนี้ก็ไปที่กดไปที่ device นะครับ หากไม่ทำการเชื่อมต่อแล้วก็เลื่อนไปเลยนะครับ แล้วก็ไปตรงส่วนด้านล่างนะครับ ตรง Advanced Setting นะครับ เปิดฟังก์ชันนะครับ ตรงสีเขียวนี้นะครับ ตรงเรียกว่า Auto Track Download นะครับ เมื่อเปิดฟังก์ชันแล้วในการเชื่อมต่อครั้งต่อไปนะครับ ตัวแอปจะทำการดาวน์โหลดข้อมูลการปั่นของเรามาลงที่ตัวแอปโดยอัตโนมัติ โดยเราไม่จำเป็นจะต้องไปกดปุ่มดาวน์โหลดอีกต่อไปนะครับ หากเราได้ทำการเปิดฟังก์ชันของ Auto Track Download เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราปั่นจักรยานเสร็จกลับมานะครับ เราก็เพียงแต่เปิดแอป Shanren Sport นะครับ ไมค์ก็จะทำการเชื่อมต่อกับตัวแอป แล้วก็จะทำการดาวน์โหลดข้อมูลอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ทำการเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ ลองสังเกตตรงส่วนด้านบนนะครับ มันจะทำการดาวน์โหลดโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือดาวน์โหลด complete หลังจากนั้นก็มาดูข้อมูลที่เราไปปั่นมา ก็กดที่ Record นะครับนะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็จะถูกปรากฏมานะครับ ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาในแอปของ Shanren Sport นะครับ ใน iOS สองจุดสองจุดหนึ่งสี่ หรือหากว่าเป็น Android ก็เป็น V สองจุดหกจุดห้าจุดสาม นะครับผม ขอบคุณครับ